สาครับ พร้อมด้วยราชบุตรสยม
เดี๋ยวก่อนอุรสา พี่สยม บอกพี่ก่อน จะรีบไปไหน ฮะ
รู้ว่าเป็นลูกศัตรูเลยรีบวิ่งหนีออกมาครับ
คิดจะวิ่งมาก็วิ่งมาเลยนะ
พี่สยม
จะรีบไปไหน
ยังจะกล้าพูดอีกนะ ที่มาหลอกอุรสา ทำแบบนี้ทำไม
โอ้ย อุรสา ก็ พี่ไม่ได้ตั้งใจคือถ้าหากว่าพี่บอกกับอุรสาว่าพี่ชื่อว่าสยมเป็นลูกชายของท่านขุนเครือรัตน์อุรสาเนี่ยจะยอมคุยกับพี่จะยอมรับรักพี่หรือเปล่าล่ะ
แต่ถ้าจะพูดความจริง
แต่พี่
พี่ทำแบบนี้ฉันเสียความรู้สึกพี่รู้ไหม
แต่ว่าพี่ก็รักอุรสาจริงๆพี่แค่หลอกอุรสาโกหกอุรสาว่าพี่ชื่อหนานยมก็แค่นั้นเอง แล้วจะรีบวิ่งไปไหนเนี่ยฮะทำไมไม่บอกพี่
พี่สยม พี่บอกว่าพี่
อ้าวเป็นอะไรอุรสา
พี่รักอุรสาจริงๆใช่ไหม
นี่เป็นอะไรเนี่ยฮะกบเกลื่อนอะไรก็รักจริงๆนะสิรัก
ไม่ใช่ ฉันก็อยากจะรู้ว่าพี่รักฉันจริงหรือเปล่า
รักจริง
ถ้าพี่รักฉันจริงๆไปอยู่เมืองเชียงรายกับฉันนะ
ๆอะไรนะไปอยู่เชียงราย
ใช่
โอ้โหอุรสา จะให้พี่ไปอยู่เชียงรายแผ่นดินของ ท่านลุงขุนสงครามเหรอ ลุงใจดำแบบนั้นน่ะพี่ไม่ไปหรอกอุรสานะต้องไปอยู่เมืองนายกับพี่ไปกลับบ้าน
พี่ อุรสาไม่ไปหรอก
เอ้า แล้วจะเอายังไงล่ะต่างคนต่างไม่อยากไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเอาแบบนี้ไหมต่างคนต่างนะปลูกกระท่อมเอากันที่นี่ก่อนนี่ตะวันก็ตกดินแล้วด้วยมัวแต่เดินทางมันจะลำบากเอานะ
โอ๊ยคือพี่สยม
เป็นอะไร
อุรสายังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะคือตอนนี้อุรสาหน้ามืดไปหมดแล้วอ่ะพี่
เอาแบบนี้ไหมเดี๋ยวพี่จะไปตักน้ำมาให้ก่อนจะกินอะไรเดี๋ยวพี่หาผลไม้มาให้แล้วกันนะ
โอ๊ยพี่สยมคืออุรสา
เป็นไหวหรือเปล่าอุรสา
อุรสา
อุรสา เป็นอะไรไหวหรือเปล่า อุรสา
พี่สยม อุรสาไม่อยากทำแบบนี้นะ ไปเมืองเชียงรายกับอุรสา พี่ไปดีๆหรือจะให้อุรสาตัดคอพี่ให้ตายตรงนี้ก่อน
ฮะแม่คุณนะ ก็เห็นอยู่ว่ามีมีด
แล้วกลัวไหมล่ะ
ก็เฉยๆไง จะทำอะไรนะนี่คิดว่ากลัวเหรออุรสา
พี่ไม่กลัวตายเลยหรือไง
พี่เคยกลัวอุรสาบ้างหรือเปล่าถามแค่นี้อุรสาพี่จะทำอะไรเนี่ยฮะ
ฉันจะฆ่าพี่
จะฆ่า
ถ้าพี่ไม่ไปกับฉัน
ฆ่าเลยฆ่าเลย
พี่สยม
อุรสาจะพาพี่ไปไหนแล้วบอกพี่มาสิ
ไปเมืองเชียงรายกับอุรสา
พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ไป
ต้องไป
อุรสา พี่ไม่ไป
บอกให้ไป
มีดไม้ที่ฟัน
ไม่กลัวเลยใช่ไหม ไปเลย
กลัวจังเลย
ไปแล้ว ขอฝากงานวันเสาร์ที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยครับ พบกับนางเอก